น้องเกรซ น้องกายรีวิวขนมของเล่นเย้
วันนี้มาสดใสมาชุดอะไรคะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาชุดพิเศษนะ
ชา
เอลเจ้าชายกับเอลซ่าเหรอคะอ่ะวันนี้จะทำอะไรกันคะ เออสวย อ่ะทำอะไร
ฮัลโหล
โอ้หล่อด้วยโอ้โห เป็น Mega Jump Elf นะก็คือเป็นตัวกระเด้งดึงใช่ไหมคะ
เด้งดึงแล้ว
อ๋อ อ๋อ
มัน
โอเคขอดูข้างหลังหน่อยค่ะข้างหลังหน่อยเป็นไงคะ
หลังก็จะเป็นแบบนี้
โอ้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกจับจับจากโต๊ะก็ได้จากมือก็ได้เนาะหรือจากนิ้วก็ได้หรือว่าจากอะไรเนี่ยจากพื้นก็ได้โอเคเนาะงั้นทำไงดีแกะเลยดีไหม
จับจากพื้น แกะเลย
แกะเลยโอเคฉีกเลยค่ะกรรไกรไหม โอ้ระวังจิ้มตานะครับอืมอืมอ่าให้เจเจดีกว่าอ่าให้เจเจ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ขาดไหมล่ะ
โอ้โหโอ้โหระวังโดนโดนโดนหัวนะ ฮะ
ไม่โดน
อ่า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 เอากรรไกรมาเก็บก่อนอ่า อืมเป็นไงคะ
ขอกัน
โอ้โหสนุกจังเลยเอาตั้งใจอีกทีหนึ่งอ๋อ
ยังไม่
เออได้ไหมได้ยังโอ้โหโอ้โห โอ้อ่าให้กายบ้างอ่ายังไงคะโอ้ยกายทำไงโอ้เอ้าอย่างนี้เหรอใช่เหรอ อ่าเจเจลองลองจากพื้นดูได้ไหม อ่าช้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 าอ๋อเอาได้ไหมคะ
เอ๊ะทำไมมันไม่ได้
ได้ไหมได้ไหมลูกอืม โอ้โหเดี๋ยวมันเด้งดึงแค่ได้ได้กันนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองป่าป่าป่าลองให้ นี่นะจับดีๆ
ขนมก้อน
เด้งอย่างนี้นะโอ้เอานี่ไง อ่ะ
หนูจะลองมือแบบนี้
ดูสิ เฮ้ยเอาพื้นก่อนเอาพื้นให้ได้ก่อนอย่างอื่นมันยากกว่า อ่ะเจเจจะลองลองมือเห็นไหมนี่ดูนะทุกคนไม่ต้องรีบดูนะ แบนให้มันสุดๆแล้วจับอย่างนี้นะคะจับอย่างนี้นะแล้วปล่อยเห็นป่ะโอ้มันจะไปได้สูงเลย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอ่ะ อ่ะปล่อยค่อยๆปล่อย ปล่อยเลย เอ้าไม่ได้อะตาเจเจ <laughs> มันจะเด้งได้ไหมเนี่ยฮะ อ่ะเจเจลองดูสิอ่ะแล้วปล่อยแบบ โอ้ อะไรคะโดนหน้าตัวเองเหรอคะงอนค่ะ เดี๋ยวนะใครทำเดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อน เอาไม่เล่นแล้วกายไหนเป็นไงคะกายไหนกายกายเด้งให้ป๊าป๊าดูหน่อย นี่เดี๋ยวนะฟังดูนะดูนะวิธีการเนี่ยอย่าไปจับเต็มใบจับให้มันแบบพร้อมปล่อย นะพร้อมปล่อยนะหนึ่ง สองสามโอ้โหเป็นไงอย่างงี้ไง ขึ้นโซฟาเลย เป็นไรคะเจเจเป็นไรคะ
งอนของเล่นนะ
งอนของเล่นเหรอคะเดี๋ยวนะไปงอนทำไมคะหนูเป็นคนทำเองนะคะ
ป๊าป๊าหนู ทำได้แล้ว
อะไรคะ
ทำได้แล้ว
อ่าทำได้แล้วอ่ะโชว์ใหม่โชว์ใหม่ อ่าอ่ายังไงคะ
นี่ไงค่ะเล่นได้
อ่ะ โอ้โอ้โอ้นี่เด้งได้แล้วเอาขออีกทีหนึ่งอ่ะขออีกทีหนึ่งอ้าวกายขออีกทีหนึ่งเอาเด้งสูงสูงนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าทำของเล่น อ่ะอ่ะเด้งใส่หน้าเจ๊อีกทีหนึ่ง โอ้โอ้เด้งแล้วโอ้โหสูงอะเนี่ย <laughs> โอ้ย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  อย่าทำอย่างนั้นค่ะเออ <laughs> เอาแล้วงั้นอ่ะเป็นไงอันนี้เดี๋ยวนะใครใครชอบอันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะอันนี้ชิ้นนี้
เก็บของเล่น
ฮะ
ได้ มันผิดตาหนูอ่ะ
โอ้โหกระโดดเด้งเลยค่ะอ่ะ ชิ้นนี้เท่าไหร่ยังไม่มีใครบอกเลย ชิ้นนี้ ชิ้นนี้คือยี่สิบบาทซื้อจากงาน Thailand Best Buy เนาะร้านของเล่นจีนโอ้โหเนี่ยกายเด้งใหญ่เลย ไอ้ขออีกทีนึง โอ้โหโอ้โหเอาเอาเอาตกไปแล้วค่ะ <laughs> อ่ะวันนี้สนุกจังเลยอุ้ยเอาเอาจะปิดคลิปหน่อยโอ้ยทำไมอ่ะไปไหนกันหมดแล้ว เกตเอาไปอยู่ข้างในทำไมคะ อ่าเอาเก็บมาค่ะเก็บมาเก็บมา
ออกไปก่อนสิ
เอาไว้ก่อนสิเอามา เอาเจเจออกได้ไหมคะ ฮะ อ่ะ
สงสัยได้
เอาเก็บไม่ได้อะคะ <laughs> ยังไงคะเนี่ยเอาได้ค่ะโอ้ยมีหลอกมีหลอกอ่าโอ้ยเอา เอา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 ยังไงคะอ่ะเด้งเด้งเด้งค่ะเด้งค่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเด้งอีกทีนึงอ่ะ โอ้โอ้โห อ่ะจบคลิปก่อนนะวันนี้สนุกจังเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
มันของเล่นอยู่
งอนกายเรื่องอะไรล่ะงอนของเล่นอีกโอ้ยเด็กคนนี้งงจริงๆเลยอ่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย